ซึ่งก่อนที่เรานะครับจะไปชมถังซิวกันนะฮะผมต้องขอพูดถึงสาเหตุที่ผมหายไปก่อนนะฮะคือผมเนี่ยนะครับติดธุระนะฮะแล้วก็ผมติดเรียนด้วยนะฮะก็เลยทำให้มีเวลาอัพคลิปได้น้อยลงนะฮะต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับถ้าคลิปนี้นะฮะถึง 1,500 ไลค์เมื่อไหร่นะครับ วันนี้เราจัดให้2คลิปเลยฮะแต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะโอเคพูดพร่ำทำเพลงกันมาเยอะแล้วเราไปชมกันเลยดีกว่า ความเดิมตอนที่แล้ว แล้วหลังจากที่เหล่าลี่ได้ฟังคำสั่งของซิลเหล่าลี่ก็รีบกดสล็อตไปอย่างรวดเร็ว แล้วหลังจากนั้นมันก็ทำให้เหล่าลี่ได้รางวัลเงิน 10,000 เท่าของเงินที่เสียไป นี่มันเงิน 10,000 เท่า นี่ฉันได้รางวัลใหญ่เงิน 10,000 เท่าอย่างนั้นเหรอซึ่งตอนนี้นะฮะเหล่าลี่ตกใจมากเลยนะครับที่เหล่าลี่นั้นกดสล็อตได้เงิน 10,000 เท่าของเงินที่เสียไปซึ่งรางวัลใหญ่ที่เหล่าลี่จะได้นั้นเป็นเงินมูลค่า 1,000 ล้านหยวน เริ่มเรื่องมานะครับก็ตัดภาพมาที่คาสิโนบนเกาะไซปันนะฮะ แล้วหลังจากที่ถังซิลนะฮะได้บอกให้นายลี่นะครับกดสล็อตตามที่ซิลบอกซึ่งมันก็ทำให้นายลี่ได้รางวัลใหญ่ไปหมื่นเท่าซึ่งเป็นเงิน 1,000 ล้านหยวน และตอนนี้ผู้คนก็ได้แห่เข้ามาดูนายลี่ที่ได้รางวัลใหญ่ไป 10,000 เท่าดูสิคนนั้นเพิ่งจะชนะรางวัลใหญ่ไปเขาเพิ่งจะได้รางวัล 10,000 เท่าไปฉันคิดว่าเด็กที่อยู่ข้างหลังเขาเป็นคนบอกเขาเล่นนะ แล้วจากนั้นไนลี่ก็ได้หันมาพูดกับซิลด้วยความดีใจว่านี่น้องชายทำได้ยังไงเนี่ย แล้วจากนั้นซิลก็ตอบไนลี่ไปว่าก่อนอื่นเลยต้องเริ่มเรียนคณิตศาสตร์ก่อน แล้วในขณะนั้นเองพนักงานคาสิโนก็ได้เข้ามาหาพวกซิลและไนลี่ นี่นายสองคนเนี่ยพวกนายชนะรางวัลใหญ่ช่วยตามเรามาที่ออฟฟิศด้วยครับ แล้วในระหว่างที่ไนลี่กับถังซิลกำลังเดินไปที่ออฟฟิศนายเหล่าลี่ก็ได้กระซิบกับซิลขึ้นมาว่านี่น้องถังแบบนี้มันจะไม่ดูอันตรายไปหน่อยเหรอแล้วจากนั้นซิลก็ตอบไนลี่ไปว่าเครื่องเล่นสล็อตนั่นมันไม่มีทางจ่ายเป็นพันล้านได้หรอกเราไม่มีทางรู้จนกว่าเราจะเข้าไปดู แล้วตอนนี้ถังซิลก็ได้เข้ามาภายในออฟฟิศแล้วนะฮะ พนักงานคาสิโนได้พูดกับซิลขึ้นมาว่า ถึงแล้วครับ เชิญครับผม แล้วหลังจากที่ซิลได้เข้ามาภายในออฟฟิศก็จะได้พบกับชายใส่แว่น แล้วชายใส่แว่นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ยินดีต้อนรับทั้งคู่ด้วยนะครับ ช่างเป็นแขกชาวจีนที่โชคดีจริง ๆ เลย ขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกัน ผมมีชื่อว่าแท็กเกอร์ เป็นผู้ดูแลที่นี่ แล้วหลังจากที่แท็กเกอร์ได้พูดจบประตูก็ได้ปิดลงจนเหลาลี่พูดขึ้นมาว่า แล้วประตูปิดทำไมเนี่ย แท็กเกอร์พูดขึ้นมาว่าเชิญนั่งก่อนสิครับ แล้วหลังจากนั้นถังซิลถึงกับถอนหายใจเลยนะฮะ จริงๆแล้วผมจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดในคาสิโนผ่านกล้องวงจรปิด แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณชนะกันได้ยังไง นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่มีคนชนะรางวัลใหญ่ 10,000 เท่าแบบนี้ ทีนี้ก็ได้เห็นแล้วไงครับ โปรดช่วยส่งเงินมาให้พวกเราด้วย พวกเราไม่ได้โกง ไม่มีอะไรที่พวกเราต้องคุยกัน แล้วแท็กเกอร์ก็ตอบซิลไปว่า ฮ่าฮ่าหนุ่มน้อย นายรู้ใช่ไหมว่าเงิน 1,000 ล้านหยวนน่ะมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ฉันเห็นว่านายเป็นเด็กหรอกนะ จะไม่อ้อมค้อมเลยละกัน ฉันจะให้เงินกับนาย แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่เราต้องคุยกันก่อน แล้วซิลก็พูดขึ้นมาว่ามาเลย ปัญหาของนายคืออะไร แล้วจากนั้นแท็กเกอร์ก็ตอบซิลไปว่า นายน่ะเอาเงินไปได้แค่ 10 ล้านเท่านั้น ซึ่งตอนนี้นะครับแท็กเกอร์นะฮะคิดจะเบี้ยวซิลนั่นเองครับ ซึ่งแทนที่ซิลจะได้เงินพันล้าน กลับกลายเป็นว่าแท็กเกอร์ต้องการให้เงินซิลเพียงแค่ 10 ล้านเท่านั้น แล้วเหล่าลี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า น้องชายทำไมเราไม่เอาไปก่อนล่ะ ถังซิลตอบเหล่าลี่ไปว่า เราจะไม่ยอมให้เขาชวดเงินเราไปได้แม้แต่เหรียญเดียว แท็กเกอร์ได้พูดขึ้นมาว่า สิ่งต่อไปที่ฉันกำลังจะพูดก็คือ แน่นอนเลยว่าน่าจะได้เงินนั่นไป แต่จะไม่มีโอกาสเดินออกไปจากที่นี่อย่างเป็นๆหลังจากที่แท็กเกอร์พูดจบ ซิลก็ตอบไปว่า งั้นเหรอคุณแท็กเกอร์ แท็กเกอร์ได้ล้วงไปที่เสื้อและพูดขึ้นมาว่า เจ้าหนุ่มน้อยคนนี้ช่างน่าสนใจจริงๆ ถ้าอย่างนั้นนายเอาเงิน10 ล้านไป แล้วฉันก็จะช่วยเอาชีวิตนายไปเอง ถังซิลได้กำหมัดและพูดขึ้นมาว่า ถ้าแกไม่อยากตาย ก็เก็บปืนแล้วจ่ายเงินมาซะ แท็กเกอร์ได้ตอบซิลไปว่า ฮ่าฮ่าถ้าคิดว่ามวยจีนของแกจะสู้ปืนได้ ก็เอาเลย แล้วหลังจากนั้นไอรินผู้ดูแลที่นี่ก็ได้เปิดประตูเข้ามาในห้อง แล้วจากนั้นไอรีนก็ได้พูดขึ้นมาว่าแท็กเกอร์หยุดนะ แท็กเกอร์ได้หยุดนิ่ง หลังจากที่ไอรินเข้ามาในห้อง แล้วทันใดนั้นเองถังซิลก็ได้ใช้นิ้วชี้จิ้มไปที่หน้าผากของแท็กเกอร์ จนไอรีนพูดขึ้นมาว่า ไม่นะ แล้วในขณะที่นิ้วชี้ของซิลกำลังจิ้มไปที่หน้าผากของแท็กเกอร์ซิลก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าแกขยับแม้แต่นิดเดียวแกได้ไปพบยมทูตแน่ทีนี้ก็บอกได้แล้วว่าจะจ่ายเงินเราหรือว่าแกอยากตายอยู่ที่นี่ แท็กเกอร์ที่หน้าผากเต็มไปด้วยเลือดพูดขึ้นมาว่านี่มันตัวอะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้เร็วขนาดนี้ไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำว่าเขาขยับตัวเนี่ย แล้วหลังจากนั้นไอรีนผู้ที่ดูแลรีสอร์ทนี้ก็ได้เข้ามาพูดกับถังซิลขึ้นมาว่าคุณถังในนามของรีสอร์ทเราต้องขอโทษคุณถังอย่างสุดซึ้งด้วยนะคะ แล้วจากนั้นซิลก็ได้ตอบไอรีนไปว่าคุณไอรีนไม่ต้องขอโทษหรอกครับไหนๆคุณก็อยู่ที่นี่แล้วช่วยผมจัดการปัญหาระหว่างผมกับชายคนนี้หน่อย แท็กเกอร์ไม่ทราบค่ะว่าคุณถังเป็นแขกคนพิเศษของพวกเรา แท็กเกอร์ได้ขอโทษซิลขอโทษด้วยครับคุณถังผมไม่ทราบจริงๆแล้วซิลก็ตอบไปว่าถ้าผมได้เงินตามปกติผมก็คงไม่ต้องทำอะไรแบบนี้หรอก ค่ะคุณถังฉันต้องขอคุยกับหัวหน้าก่อนนะคะนี่ไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลย ได้เลยคุณไอรินแต่ก็เร็วๆเข้านะผมมีเวลาไม่มาก แล้วจากนั้นเหล่าลี่ก็ได้ถามซิลขึ้นมาว่านี่น้องชายเขาเป็นใครล่ะเนี่ยพี่คิดว่าเขาเป็นคนใหญ่คนโตที่สุดในเกาะนี้แล้ว คุณลี่เรียกผมว่าน้องถังก็พอแล้วผมเองก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นใครในตอนแรกผมก็คิดเหมือนกับพี่ลี่เหมือนกันแล้วจากนั้นแท็กเกอร์ก็ได้หยิบน้ำเข้ามาเสิร์ฟให้แก่ซิลและเหล่าลี่แท็กเกอร์พูดขึ้นมาว่าดื่มน้ำก่อนครับส่วนซิลก็ได้พูดขึ้นมาว่าอย่าทำอะไรตุกติกนะถือว่าฉันเตือนนายแล้วนะ แท็กเกอร์ได้ทำความเคารพซิล พักผ่อนให้สนุกนะครับคุณถังและคุณลี่ เหล่าลี่ได้พูดกับซิลขึ้นมาว่าอ้อเข้าใจแล้วล่ะตอนที่ฉันพูดถึงนายเฉินกับอาจารย์เจียงดูเหมือนว่าน้องถังจะไม่แปลกใจอะไรเลยนี่น้องถังต้องเหนือกว่าพวกเขามากแน่ๆเลยส่วนไอรีนก็ได้โทรศัพท์ไปหาเจ้าของรีสอร์ทหัวหน้าคะฉันมีเรื่องด่วนที่ต้องปรึกษาค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะคุณถังกับแขกชาวจีนอีกหนึ่งท่านเขาชนะรางวัล 10,000 เท่ารวมยอดเงินแล้ว 1,000 ล้านค่ะ แล้วจากนั้นเจ้าของรีสอร์ทและเจ้าของคาสิโนแห่งนี้ก็ได้พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตกใจว่าฮะนั่นมันรางวัลใหญ่เลยไม่ใช่เหรอใช่แล้วค่ะจะเอายังไงกันดีคะหัวหน้า แล้วจากนั้นถังซิลก็ได้คิดในใจขึ้นมาว่าฉันคิดว่าฉันจำเสียงนั่นได้นะ ตัดภาพมาที่บนเรือยอชต์อาเวลูกศิษย์ของซิลได้หยิบปลาขึ้นมาและพูดกับทอมขึ้นมาว่านี่ทอมนายแพ้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าแล้วจากนั้นทอมก็ได้ยกนิ้วโป้งให้กับอาเวน แล้วจากนั้นทอมก็ได้ตอบไอรีนไปว่าโอนเงินให้พวกเขาไปถอนเงิน 1,000 ล้านออกจากบัญชีส่วนตัวของฉัน ฉันไม่อยากรบกวนหุ้นส่วนคนอื่นๆนะ โอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องโอนเงินเองซึ่งคนที่เป็นเจ้าของคาสิโนแห่งนี้และเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่นี่ก็คือทอมที่เป็นเพื่อนกับอาเวนส่วนอาเวนก็เป็นลูกศิษย์ของซิลแล้วเหตุการณ์ตอนหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามชมด้วยนะฮะ